ที่คุณพูด สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณกระทำ สิ่งที่คุณปรารถนา เมื่อนั้นคุณจะเกิดความทุกข์ในทันที แต่ถ้ามีคนเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ คุณจะมีความสุข นั่นคือคุณยึดเอาสิ่งรอบกายภายนอก เป็นตัวชี้นำชีวิต ซึ่งมันผิดหลักการการใช้ชีวิต หลักการการใช้ชีวิต คุณจะต้องเอาตัวเอง เป็นที่ตั้ง คุณจะต้องยึดจิตใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ คุณอยากมีความสุขกับชีวิต ทำไมคุณไม่ทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุข ทำไมคุณต้องรอคนภายนอก คุณต้องรอสิ่งรอบกายภายนอกมา